อยากได้แบบคนขายดิ
ภูนี้ภูบะไหล ภูบักใหญ่ภูเบลเลอร์ วัด
ออกไหมไม่ออกตัดอีก
จะ show off ซะหน่อย
นะมันยังไม่ขาด
เออ ว้ายเหลืองอลางงามนี่
นั่นก็เรียกว่าปอกแบบคนขาย
มาจัดทุเรียนกันลูกนี้ ลูกนี้กี่โลนะ
4 โลครึ่ง
4 โลครึ่งเว้ยบาทเนี่ย4 โลครึ่ง คักละบาทเนี่ย ได้ทุเล ทุเลเอาทุเลซะงั้น ได้ทุเรียนจาก
ทุลักทุเลเลย
ได้ทุเรียนจาก
วัดสมาน
วัดสมานนะตรงหน้าวัดสมานฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็ พิกัด ทางเข้าไปประมาณสัก7 โลจะอยู่ขวามือนะ ครับผมโลละ100 บาทจัดมา7 โล โอเค เนี่ยลูกชายจัดจานมาอย่างสวยเลย ใช่ เฮ้ยภูแรก โอ้
ป้าสู
ทุเรียนแก่ว้ายมันชิมันญาติกันเลย โอ้หอมมาคุณได้การว่ะดูดิ
พอดีแล้ว
คือทุเรียนมันแก่ไง
กำลังอร่อยแล้ว
ทุเรียนมันแก่ ทุเรียนมันแก่กำลังดีเลย
แม่เจนสามารถแกะทุเรียนได้สองภู
ทุเรียนมันกำลังแก่นะ
ภายในหนึ่งภูเจ๊ เอาสุ เห็นปะได้สองภูเลย เอาไหมกินปะ วางก่อน
เออมันพอดีกินคุณ
ใช่มันพอดีกินแล้ว
อืมเฮ้ยพอดีกิน
กรอบนอกนุ่มในเนี่ย
อืม
ต้องอย่างนี้
อืม
โลละ100ที่ทางเข้าวัดสมาน ทุเรียนแก่แล้วก็ หอมอร่อย
รสไก่
กินไปบนไป
ทุเรียนแก่หอมอร่อย เปลือกก็ค่อนข้างหนาช่วงเนี้ย
เอาไปเห็ดหมวกกันน็อกเลยนะ
ไม่รู้ว่าทุเรี ยนใต้หรือทุเรียน
ทุเรียนจ้ะ
บนไม่รู้
เอาไปเห็นบวกกันนัก เจ๊บอกไปเห็นบวกกันนัก
เอาไปเป็นอาวุธ
บอกทุเรียนง่ายๆไม่เห็นยากเลย
ปอกเลยง่ายๆเลยปอกไปกินไปหมดไป
อืม
โอ้ งามเลยเนี่ย
นี่เป็นตัวประกอบ
เหลืองลอยเลยงามเลย
คอนเทนต์จะประตัดต่อ
โหยร้อนอ่ะ
ว่ามันอยู่ท้ายรถกี่ชั่วโมงอะ พอดีอบก็สุกพอดีเลย
บอกก็กินพรุ่งนี้นะ
ไม่พรุ่งนี้เลย
ไม่ทันแล้ววันนี้แหละ
ใครบอก
ไม่เจนเหรอ
เออ
คนขายนะบอกให้กินพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถึงอร่อย กินวันนี้เหรอ
มันจะเละเนี่ย
พรุ่งนี้เละแน่ แม่เจนดูทุเรียนเป็น
คนแก่ยังไม่ได้กิน สักคำเลย
โอ้ยไม่ต้องห่วงคนแกะ ห่วงแต่คุณกินไปแล้ว ภูนี้จะสวยที่สุด
มันกรอบนอกนุ่มในนั่นสิเนาะมันสิแซ่บมันบ่แม่นเละๆเนาะ มันเป็นทุเรียนที่กรอบนอกนุ่มใน
มือเละที่เจ๊กิน
บ่เอาขาเด้อ
เป็นไง
อร่อยไหมล่ะ คุณกินอร่อยไหมล่ะ คุณกินอร่อยคุณปอกก็ ทรมานนิดนึง
แซ่บบ่เจ๊
ต้องมีอย่าง
ดูไหมซื้อมีดเนี่ยไว้ปอกทุเรียนโดยตรงเลยนะเนี่ยเจรู้ไหมเนี่ย
Wow.
รู้ไหม
มือจะซื้อมาไว้ปอกทุเรียนจริงๆเนาะ
ไม่รู้ระวัง
ทุเรียนลูกละ700กว่าบาทนะครับ นี่แหละ
ต้น เรื่องเขาไม่ คอนเทนต์ไม่ค่อยมีเลยจะไม่เที่ยว คอนเทนต์มิตาพระต้นนั่งบึ่งกับ ไม่บ่แม่น ลุงกับ
เดี๋ยว
ป้าหมอนนั่งบึ่งเจอยู่ ที่ลอยน้ำอยู่นะ ตัวนี้ของเจ
เดี๋ยว
ภูนี้สวยงามมาก
ผู้นี้ของเจมันบอก
โอ้ยของเจง
ของไผ่
มีแต่คนแย่งผู้นี่ผู้นี่มันงามเด้บาดเนี่ยเบิ่งเด้เพิ่นนี่ครับ
ทำให้มันพังแล้วเสีย
พังจังได
มันสิบ่อร่อย
มีดมันพันแหละฟัง
ถ้ามันเละแบบเนี้ย มันไม่ค่อยอร่อยนะ
เงา
มันแซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่งามซื่อ
มันบ่งาม เดี๋ยวเพิ่งได้กินทุเรียนครั้งแรก
บ้า
ไม่กินไปแต่ก่อนกินไปชอบเลย
กินเลย
เดี๋ยวเรามาชิม
กินแล้วมันโบแซ่บมันบ่เจ๊ก็เลยเศร้ากินเลย
แซ่บ ตอนนั้นมันขิว
คิว ตอนนั้นมันคิว
ทุเรียนตัวนี้มันมันเลย มัน
คิดว่าจะกัดอีกไง
มันรู้สึกมันมันเนาะ
ชอบบ่
ชอบ
ชอบ ชอบ เขาปอกแบบวิธีของเขา อันนี้ปอกแบบคนกินได้ไม่ได้ปอกแบบคนขายดิ
ปอกกินไป ปอกแล้วก็เบิดพอดี
เจอยากรู้ไหมปอกเป็นคนขายเป็นยังไง ฮะ
ไม่รู้อยากรู้อยู่
อยากรู้ป่ะเดี๋ยวภูเนี่ยเดี๋ยวจะปอกเป็นคนขายให้
พรุ่งนี้เช้าเสร็จ
<laughs> ไป เสร็จเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวต้องเอาภูงามเลย
เดี๋ยวปอกเป็นคนขายอ่ะจะเป็นภูงาม เจอยากรู้ไหมเป็นคนขายเป็นยังไง อันนี้แม่เจนปอกแบบคนกินได้นี่ มันร้อนจีเลย ฮะ
เล่นโทรศัพท์
เออ
เล่นเกมนะ มีแต่คนติดตาม
แม่บอก เจ๊ก็บอกพ่อหน่อยไหม
อ้าวแล้วพอต้นบอกเห็นแน่นอน เรือมิด
อร่อยใช่ไหม
เม็ดมันเล็กนิดเดียวนะเม็ดไม่ใหญ่
อร่อยไหมเจ
นี่เม็ดมันเล็กนิดเดียว
อร่อย
มันบอกว่าเคยกินทุเรียนอร่อยครั้งแรก นี่อร่อยแล้วเหรอ เดี๋ยวแม่เจนปอกแบบคนขายให้ดูนะ
โอเค
ภูสุดท้าย
แม่ไม่ปอกตั้งแต่แรกเลย
ฮะ
อยากปอกเลย
มันขี้เกียจมันหลายอย่าง
แม่อร่อยนะ อันนี้คือเขาแซ่บนะเพื่อน ผู้งาม
สุปเฮาแซ่บ ที่ไข่มุกกินทีนึงลูกนึงอะเจ
คำเดียวเหรอ
ไม่ เจอยากรู้ว่าแบบคนขายเป็นแนวใด
ให้เกินฮ้อนอยู่
พัดลมอยู่ใส่วะ
เด้เนี่ยเด้น่ะ ที่จะเป็นพัดลมสายอัตโนมัติ
จะอยากได้แบบคนขายดิ อ่ะ
ภูนี้ภูบะไหล ภูบักใหญ่ภูเบลอ วัด
ออกไหมไม่ออกตัดอีก
จะโชว์ออฟซะหน่อย
นะมันยังไม่ขาด
เออ เออ เออ
เออ
ว้าวงามนี่
นั่นก็เรียกว่าปอกแบบคนขาย
และอันนี้ล่ะ
<laughs> งามว่าเราปอกแบบคนขาย
เนี่ยปอกแบบคนขาย
และแม่คนขายล่ะ
ไม่คนขายก็อันแรกอะนี่
สวยมาก ภูนี้
อันนั้นก็เรียกปอกแบบคนกิน
โลละ100พิกัด ทางเข้าวัดสมาน
เขาปอกให้ได้นะ เขาปอกให้กินอยู่นะ อันนี้เราคิดว่ากินพรุ่งนี้บ่ทันแล้วมันสุกแล้ว
ใช่ จะเป็นพัดลมใส่อย่างเดียว เลือกอัตโนมัติ
เป่าคนปอก
ฮะ
เหมือนพัดลมเป่าคนปอกนะบอล
นี่เขาเรียกปอกแบบคนขาย
ที่แบบนี้ จะเป็น พัดลมปกติ
นี่เจ งามว่า
ทุเรียนเนื้อแก่นั่นเอง
ใช่
เนี่ยทุเรียนก็เรียกทุเรียนเนื้อแก่
เราซื้อทุเรียนไม่เคยพลาด ซื้อทุเรียนไม่เคยพลาดได้ลอยตลาดใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ กินบะเบิดค่ะ อันนี้อร่อยที่สุด
ไม่เอาพอแล้ว กินแต่เศษๆนี่แหละ ไปติดตามกัน ทุเรียนวัดสมาน บ๊ายบาย